สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวคาใจย้ายบ้านหลังใหม่ เห็นตรงหน้าต่างผิดปกติตัดสินใจเจาะผนังดูอึ้ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดอึ้งหลังครอบครัวของเธอเมื่อต้องย้ายบ้านใหม่ และได้ค้นพบความผิดปกติของตำแหน่งหน้าต่างในบ้านหลังนั้นก่อนลองตัดสินใจเจาะผนังดูผลลัพธ์ที่ได้ถึงกับอึ้งโดยเธอเล่าว่าเมื่อมองจากภายในบ้านจะเห็นหน้าต่างอยู่ติดกับผนังกั้นห้องพอดี แต่เมื่อมองจากภายนอกห้องจะเห็นว่าระยะจากหน้าต่างถึงขอบผนังนั้นค่อนข้างกว้างประมาณ1เมตร แล้วพื้นที่1เมตรข้างในนั้นหายไปไหน สิ่งนี้ทำให้เธอสับสนอย่างมาก เธอโทรหาเจ้าของบ้านทันทีเพื่อถาม แต่เจ้าของบ้านคนก่อนไม่ทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเธอ ซึ่งเธอคิดว่ามีพื้นที่ลับหลังกำแพงอีกด้าน ดังนั้นเธอและครอบครัวจึงตัดสินใจเจาะผนังเพื่อตรวจสอบทันที ทั้งนี้พวกเขาต้องใช้เลื่อยพิเศษเพื่อเจาะผนัง และในที่สุดความลับที่เธอต้องการค้นหาก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน ตามที่คาดไว้ ด้านหลังกำแพงมีห้องเล็กๆอยู่จริงๆ ห้องนี้เต็มไปด้วยเครื่องมือ ยา อาหารกระป๋อง และอาหารแห้งจำนวนมาก อย่างไรก็ตามหลังจากตรวจสอบและตรวจค้นภายในห้องอย่างละเอียดแล้ว พวกเขาก็พบประตูที่นำไปสู่อีกห้องหนึ่ง เมื่อปรากฏว่าทางเข้าห้องอยู่ด้านหลังชั้นเก็บของในโรงรถที่ปลอมตัวมาอย่างชาญฉลาด และทราบภายหลังอีกว่าบ้านหลังนี้สร้างขึ้นในปี 2547 ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมาก หลายคนเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันสนั่น หลายคนต่างสนใจและสงสัยเกี่ยวกับการออกแบบพิเศษของห้อง พร้อมบอกให้คิดเสียว่านี่เป็นของแถมจากบ้านหลังนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ